สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยชุดโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ สาวอรก็จะให้ไปนะคะ สำหรับชุดโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ สาวอรให้ เด่นที่ 9 แล้วก็ 2 นะคะ ตัวฟันในวันนี้ฟันที่ 2 นะคะ สำหรับตัวเน้น 92 22 นะคะ แล้วก็ 0 4 2 8 นะคะ ในชุดเน้นสำหรับในชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 90 95 98 97 นะคะสำหรับ 3 ตัว 922 เม็ดเดียวนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะในชุดโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องตามนะคะสำหรับแนวทางวันนี้ก็ ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆ FC เนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามืดๆนะเพราะว่าสาวอรก็อยู่ที่โรงงานนะคะ วันนี้ไม่สะดวกทำคลิปเท่าไหร่เนาะแต่ก็อยากมาแบ่งปันนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะก็ เข้า 74 นะคะพี่ๆ FC เนาะเข้า 74 นะคะสำหรับตัวเด่นก็ให้ไปก็เข้านะคะ แต่เจาะไม่เข้าเจาะเข้าแค่คู่เดียวนะคะ 74 มาในรอบเฉพาะกิจนะคะเมื่อวาน สำหรับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆนะคะ สำหรับตัวที่ชอบในโค้งสุดท้าย 92 22 สำหรับในตัวกันนะคะ 98 97 เม็ดเดียว 922 นะคะ แนวทางวันนี้ก็ขอให้พี่ๆนะคะ ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มาทางล่างและก็บนนะคะ ขอให้มาตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ แนวทางวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ๆ FC กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีพี่ๆค่ะ